เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้พบกับช่องรัฐ Pattarapol th ในคลิปนี้ผมจะมาสอนทำวอลเปเปอร์มายคราฟกันนะครับ ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ Google Chrome เสร็จแล้วให้เราเข้าเว็บนี้นะครับ แล้วมันเสร็จนะครับ แล้วคุณก็หาภาพหนึ่งภาพที่คุณจะทำ สมมุติผมจะเป็นภาพ เอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ แล้วเรามาโหลดเสร็จก่อน โอ้ย เริ่มมีความยากก็ขออภัยด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้คุณกดเข้าไปตรงสีฟ้าๆนี่นะครับ บรรทัดที่สอง คุณกดเข้าไปนะครับ จากนั้นให้คุณกดเข้าไปตรงนี้นะครับ รูปคลิปเนี่ย คุณกดแกลเลอรี่ แล้วก็เลือกสกินของคุณมา นี่ครับ สกินผม เอาเดี๋ยวนะครับ มันก็จะได้เป็นรูปสกินเราแบบนี้นะครับ น่าเท่ แล้วกดดาวน์โหลดสีเขียวนี่เลยนะครับ มันโหลดเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ภาพแบบนี้มา เราสามารถเอาไปทำเป็นปกคลิปได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ลิ้งเว็ปไปอยู่ใต้ล่าง description นะครับ ใครอยากทำก็ไปกดเข้าลิงก์เอา ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ